สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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 
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเจนนี่และคุณครูแวววาว ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้คุณครูแวววาวและก็คุณครูเจนนี่จะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหว ตามคำสั่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปเคลื่อนไหวตามคำสั่ง คุณครูก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานมาให้เด็กๆได้ทำกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานนะคะ เรามาทำข้อตกลงกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ข้อตกลงของกิจกรรมเคลื่อนไหวพื้นฐานของเรานะคะ ถ้าคุณครูเจนนี่เคาะหนึ่งครั้งแบบนี้ให้เด็กๆ919นะคะ ถ้าคุณครูเจนนี่เคาะสองครั้งแบบนี้ให้เด็กๆกระโดด แต่ถ้าคุณครูเจนนี่เคาะรัวๆๆแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเดินวนไปรอบๆค่ะ แต่ว่าเด็กๆต้องห้ามชนสิ่งของนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวพื้นฐานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราได้เคลื่อนไหวพื้นฐานกันไปแล้ว ต่อไปจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวตามคำสั่งนะคะ โดยคุณครูจะมีคำสั่งอยู่ 3 คำสั่ง ก็คือให้เด็กๆทำท่านกบินค่ะ
ท่านกบิน
ท่าที่2นะคะ ให้เด็กๆทำท่ากระต่ายขาเดียวค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆทำท่ากบค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเคลื่อนไหวตามคำสั่งกันเลยค่ะ ให้เด็กๆทำท่านกบินค่ะ นกบินค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ท่ากระต่ายขาเดียวค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆทำท่ากบค่ะ คุณครูจะเป็นคนให้คำสั่งอีกรอบนะคะ ต่อไปให้เด็กๆทำท่าเองนะคะ พร้อมหรือยังคะ ให้เด็กๆทำท่านกบินค่ะ ท่าที่สองนะคะ ให้เด็กๆทำท่ากระต่ายขาเดียวค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆทำท่ากบค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกไหมคะ วันนี้เด็กๆได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะคุณครูแวววาว
ได้ทำท่า กบค่ะ แล้วก็ท่านกบินค่ะ แล้วก็กระต่ายขาเดียวค่ะ คุณครูเจนนี่
ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเจนนี่และคุณครูแวววาวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยวันชาติ เรื่องพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูปามี่ในหน่วยวันชาติ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นะคะ เด็กๆ รู้ไหมเอ่ยว่าคำว่าพระราชกรณียกิจมีความหมายว่าอย่างไร พระราชกรณียกิจนะคะ มีความหมายว่า งานของพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงกระทำนั่นเองค่ะ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ มีมากมายหลายโครงการเลย แต่วันนี้คุณครูจะนำมาเพียงพระราชกรณียกิจที่โดดเด่นของพระองค์ท่าน เพื่อให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ โครงการแรกนะคะคือโครงการแกล้งดินค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการเกี่ยวกับการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว หรือดินที่เป็นกรด วิธีการที่จะแก้ปัญหานะคะก็คือการขังน้ำไว้ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นปัญหาหรือพื้นที่ที่เป็นดินเปรี้ยวค่ะ หลังจากนั้นก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีทำให้ดินเปรี้ยวสูงขึ้นค่ะ จากนั้นก็ปล่อยน้ำออกโรยปูนขาวบนพื้นดิน เพื่อฟื้นฟูสภาพดินให้กลับมาเพาะปลูกได้อีกครั้งค่ะ โครงการต่อมาเป็นโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา โครงการนี้เป็นโครงการที่แก้ปัญหาน้ำเสียค่ะ วิธีการคือการใช้กังหันน้ำ ปั่นน้ำเติมอากาศเข้าไปในน้ำจะช่วยให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดีในแหล่งชุมชนและแหล่งอุตสาหกรรมได้ค่ะ โครงการนี้คือโครงการฝนหลวง เป็นโครงการที่แก้ปัญหาภัยแล้ง ให้กับราษฎรชาวไทยที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะคะ เพื่อให้ราษฎรคนไทยที่ขาดแคลนน้ำได้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและสำหรับการเพาะปลูกค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน เป็นโครงการที่เกี่ยวกับสุขอนามัยของราษฎรชาวไทยค่ะ พระองค์ท่านนะคะได้พระราชทานหน่วยแพทย์พระราชทาน โดยมีการจัดเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาล พร้อมทั้งเวชภัณฑ์และยารักษาโรคเพื่อตรวจรักษาราษฎร ในถิ่นทุรกันดารโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นโครงการที่เกี่ยวกับด้านการศึกษาค่ะ พระองค์ท่านได้พระราชดำริ ให้ดำเนินการจัดทำสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ที่บรรจุความรู้แบ่งเป็นสาขาต่างๆ และเป็นหมวดหมู่ โดยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ศึกษาหาความรู้อย่างทั่วถึงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ใช่ไหมคะ พระองค์ท่านมีโครงการมากมายหลายโครงการเลยที่นอกจากที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมเกมการศึกษา ให้เด็กๆสแกน QR code นี้เลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆสแกน QR code แล้วก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆอ่านชื่อเกมแล้วก็ทำความเข้าใจกับกติกาของเกมนะคะ โดยกติกาของเกมมีอยู่ว่าให้เด็กๆพลิกแผ่นภาพแล้วจับคู่ภาพพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมเล่นเกมแล้วให้คลิกที่ Start เลยนะคะ ก็จะปรากฏหน้าจอแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้น ให้เด็กๆนะคะพลิกแผ่นป้ายทีละ1แผ่นป้ายค่ะ แล้วก็ดูนะคะว่าแผ่นป้ายแต่ละแผ่นป้ายเป็นภาพที่เหมือนกันไหมคะ ถ้าเป็นภาพที่เหมือนกันก็จะ เป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะคะ แต่ถ้าภาพไม่เหมือนกันก็จะ เป็นแบบนี้ค่ะ ให้เด็กๆพลิกแผ่นป้ายหาไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเจอภาพที่เหมือนกันค่ะ ให้เด็กๆทำไปเรื่อยๆ จับคู่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้ง 4 ภาพนะคะ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมที่ 1 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 1 ใบกิจกรรมที่ 1.1 สีเทียน กาว และกรรไกร ให้เด็กๆตัดการ์ดวันพ่อ ในใบกิจกรรมที่ 1.1 จากนั้นนำมาระบายสีตกแต่งให้สวยงาม และพับตามรอยประ หลังจากนั้นให้นำไปติดลงบนใบกิจกรรมที่ 1 นะคะ กิจกรรมที่ 2 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 2 ใบกิจกรรมที่ 2.1 กาว กรรไกร และสีเทียน ให้เด็กๆตัดกระดาษในใบกิจกรรมที่ 2.1 มาพับเป็นเสื้อให้กับคุณพ่อ โดยพับตามขั้นตอนที่คุณครูเตรียมไว้ให้ หลังจากที่เด็กๆพับเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนำเสื้อมาติดให้กับคุณพ่อในใบกิจกรรมที่ 2 หลังจากนั้นให้เด็กๆใช้สีเทียนตกแต่งให้สวยงามค่ะ กิจกรรมที่ 3 วัสดุอุปกรณ์ ใบกิจกรรมที่ 3 สีเทียน กาว กรรไกร คัตเตอร์ และขวดน้ำ ให้เด็กๆตัดส่วนประกอบของกระปุกออมสินมาเตรียมให้เรียบร้อย จากนั้นให้ผู้ปกครองช่วยตัดรูด้านข้างขวดน้ำ และให้เด็กๆนำส่วนประกอบที่เราเตรียมไว้ มาประกอบบนขวดน้ำให้เป็นกระปุกออมสินที่สวยงาม